โอเคครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gow Factory กันอีกครั้งนะครับ วันนี้กับผมหลอด G นะครับผม แล้วก็มาในเกม Zagent นะครับผม Zagent นะครับ ในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมา เอ่อ ครั้งที่แล้วมีรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้หลักๆก็จะมาตอบคำถามนะครับ แล้วก็ เอ่อ โชว์วิธีการเล่นสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค เรื่องแรกเลยนะครับ เราก็ เอ่อ เข้ามาที่เว็บนะครับผม Zagent นะครับผม Zagent ก็จะมีเว็บหลักนะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เว็บที่สำหรับเล่นเกมนะครับ แล้วก็ซื้อของอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ในส่วนของแอป Zagent นะครับผม io นะครับ เดี๋ยวจะมีแปะในส่วนของตัวลิงก์นะครับ ไว้ให้ใน เอ่อ รายละเอียดนะครับผมในคลิปนะครับ โอเคนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เอ่อ เราไปดูที่ในส่วนของ เอ่อ วิธีการเล่นก่อนละกันเนาะนะครับ วิธีการเล่นครับ เราเข้ามาในกระเป๋าเรานะครับผมในตรงนี้นะฮะ เอ่อ แดชบอร์ด ตรงนี้นะ อันดับแรกครับ เราต้องมีเหรียญในเกมก่อนนะครับ เหรียญในเกมเนี่ยก็จะชื่อว่าเหรียญ Zeg นะครับ เหรียญ Zagent เนี่ยแหละนะครับผม เอ่อ มันจะเป็นสองกระเป๋าครับ ก็คือกระเป๋าที่อยู่ใน wallet นะครับ แล้วก็กระเป๋าที่อยู่ในเกมนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะเล่นเราต้องมีตัวครับ เรื่องแรกเลยคือเราต้องเอากระเป๋าครับ จาก wallet นะครับ ไปลงในเกมนะครับผม หลักการก็คือเรากด deposit ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่จำนวนลงไป นู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วเราก็กด deposit ไปนะครับ มันก็จะอยู่ในกระเป๋าเกมนะครับ จะถอนออกมาก็คือ เราก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็กด withdraw นั่นเองนะฮะ อันนี้คือการฝากเข้าแล้วก็ถอนออกนะครับ พอเราได้แล้วครับ เราก็ไปอยู่ในตัวของ shop นะครับผม อ่า สำหรับตัวของ shop นะครับ เราก็สามารถจะซื้อนะครับ ในตัวส่วนของ เอ่อ หีบได้นะครับ สำหรับเปิด Heroes นะครับ หรือว่าเปิดตัว Zagent นะครับ เอ่อ ตอนนี้เรามีหีบทั้งหมดนะครับ สี่ประเภทนะ ตัว Sigma นี่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับผม โอเคนะครับ หีบประเภทบนๆหรือว่าราคาครับ จะส่งผลถึงโอกาสนะครับ ที่เราจะได้ตัว rank สูงนั่นเองนะครับ ซึ่ง เอ่อ rank เนี่ยของในตัวฮีโร่ในเกมนะครับ มันจะเป็น เอ่อ เรียกว่าความ rare แล้วกันนะครับผม ซึ่งความ rare เนี่ยต่ำสุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่หกนะครับผม โอเคนะครับ เอ่อ พอเราได้ในส่วนของตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับ เปิดกล่องได้แล้วนะ เราก็มากดตัว Adventure ตรงนี้นะฮะ เรากดตรง Adventure ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าล็อบบี้เราเนาะ เสร็จแล้วให้เรากดตรง Begin Adventure ตรงนี้ครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวของผมเองนะฮะ กดซื้อมานะครับผม น่าเสียดายที่ แรหนึ่งนะฮะ กดกล่องกลางไปครั้งก่อนนะครับ ได้แรหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอเลือกตัวฮีโร่เสร็จแล้วครับ เราก็เลือกตัว Spaceship ตรงนี้นะครับ กด Choose ลงไปนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะตีตัวไหนนะครับผม มันก็จะมี win rate อยู่นะครับขึ้นมานะครับ ทุกตัวครับใช้เวลาตี สาม ชั่วโมงนะครับ จำนวนครั้งในการตีครับขึ้นอยู่กับความความ rare แล้วกันนะครับผมของตัวฮีโร่นะครับ ยิ่งฮีโร่ที่มีความ rare ที่ค่อนข้างสูงครับ มันก็จะมีจำนวนตีที่เยอะกว่านะครับผมแล้วก็โอกาสชนะก็จะเยอะขึ้นนะฮะโอเค เดี๋ยวผมกดไปตีตัวนี้แล้วกัน win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อพอเรากดตีเสร็จแล้วครับ มันก็จะนับถอยหลังนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ อ่ามันก็จะนับถอยหลัง สาม ชั่วโมงนะครับ ในการตี พอจบแล้วก็เก็บเหรียญแค่นั้นเองครับ เกมไม่มีอะไรเลยนะครับผมมีแค่นี้เดี๋ยวเอ่อพอมันตีเสร็จเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกันว่ามันตีเสร็จแล้วเคลมเหรียญยังไงนะครับ โอเคนะฮะเสร็จแล้วก็ในส่วนของตัวการเคลมเหรียญครับคือเวลาเราตีครับ เราจะได้เป็นตัว reward มานะครับ reward เป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถจะกดเคลม reward ตรงนี้นะครับ ให้ convert มาเป็นเหรียญครับ คือเหรียญ ZEG นี้ได้นะครับ ซึ่งการเคลมครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ZEG นะครับผม แล้วก็เราสามารถจะพอพอได้เหรียญมาครับผม เราต้องรอ ห้า วันนะ ถึงจะเคลมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเคลมก่อนครับ เราจะโดนเสียค่า fee ครับ หรือค่าธรรมเนียมครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงเรื่อยๆในแต่ละวันนะนะครับ โอเคนะฮะ ก็สมมติว่าเราเราใช้เวลา ห้า วันใช่ไหมครับผม ถ้าเคลมวันแรกเลยก็เสียฟรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคลมวันเหลือ สี่ วันก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม วันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลงเรื่อยจนถึงศูนย์วันก็คือเคลมแล้วจะไม่เสียค่า fee นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือเรื่องของการเล่นและการเคลมนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้อมูลอื่นๆแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัว game guide นะนะครับ สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะครับอ่ามันก็จะมีบอกครับว่าอันนี้ก็ใช้เหรียญครับในการเคลมนะครับ อันเก่านี่คือ หนึ่งพัน นะ แต่ว่าอันใหม่เขาอัปเดตให้เหลือแค่ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถอนออกมาครับ คือเราจะเสียค่า fee ตอนถอนอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะถอนวันไหนนะ ต่อให้ถอนเกิน ห้า วันก็เสียอยู่ดีอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะครับ ถอนได้สูงสุด สามพัน เอ่อ ZEG นะครับ ต่อ หนึ่ง transaction นะครับ โอเคนะฮะ ข้อมูลอื่นเพิ่มเติมครับ ก็จะมีในส่วนของตัว เอ่อกล่องใหม่ครับ กล่องใหม่ที่เป็นกล่อง Sigma นะครับผม เพิ่งออกมาเลยนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ หกร้อย เอ่อ ZEG นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น rate ที่เราจะเปิดได้ครับ R นี่คือความ rare นะครับผม ก็โอกาสที่ได้ rare สี่นะครับ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอกาสได้ rare ห้า อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rare หก อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ ก็คือในส่วนของตัวเอ่อการตีแล้วได้ reward นะครับ อันนี้จะเห็นว่าถ้าเรามีตัว rare หนึ่งนะแล้วไปตีตัวยากิยากิตัว monster เมื่อกี้นะครับเลเวลหนึ่งนะครับ เราจะได้ reward มาแค่ เก้าจุดเก้า นะครับ แต่ถ้าเอาตัว rare หนึ่งไปตีตัวยากิเลเวลสี่นะครับผม ก็จะได้อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหก นะครับ ถ้าตัว rare หกครับผม ไปตียากิเลเวลสี่นะครับ จะได้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง เลยนะ ถือว่าสูงมากๆนะครับผม สูงมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอในส่วนของตัวกล่องขายหมดเขาน่าจะมีตัว Marketplace นะครับขึ้นมาจะมีการแลกเปลี่ยนฮีโร่ฮีโร่ซันได้นะครับ หรือว่า roadmap อื่นต่อไปนะครับผม ในส่วนตอนนี้ที่เราเปิดให้เล่นนะครับเอ่อทางทาง dev เขาเปิดให้เล่นก็จะมีแค่ในส่วนของตัว Click to Earn นี่แหละ ก็คือเอามอนไอเอาตัวฮีโร่เราไปตีกับตัวยากิตัว monster นั่นเองนะครับ ตัวของเอ่อ Marketplace ยังไม่เปิดนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่ออื่นๆนะครับ ก็จะมีตัว Lock Pool นะฮะ สามารถเอาเหรียญไป stake ได้นะครับผม โอเค หลักๆน่าจะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็มาดูจำนวนกล่องที่เหลือกันละกันนะครับ อัลฟาครับมีทั้งหมด สองหมื่น กล่องนะครับผม ซื้อไปทั้งหมด สี่พัน นะ เบต้าเนี่ยผมเปิดกล่องนี้ไปนะครับ ดวงกุดมากฮะ ได้ rare หนึ่งมานะครับ อยากอยากจะโวยวายเหมือนกันนะโวยวายไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเมก้าครับก็เป็นตัวกล่องที่แพงสุดนะ ก็มีทั้งหมด สองพัน กล่องนะครับผม แล้วก็ขายไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย นะเหลือประมาณ เจ็ดร้อย กว่านะครับ แล้วก็กล่องสุดท้ายกล่องซิกมาครับเพิ่งโผล่มานะครับผม มีทั้งหมด เจ็ดพัน กล่องนะครับ แล้วก็ตัวที่ขายไปแล้วประมาณเกือบ หกร้อย นะครับ โอเคนะฮะ มูลค่าเหรียญตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ หก บาทนะครับ คือ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับ หก บาท เจ็ด บาทประมาณนี้นะฮะ ถ้าในส่วนของมอนนะครับ มันตีเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูครับว่ามันเคลม reward ยังไงนะครับ โอเคนะครับผม ก็หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้เอ่อส่งนะครับตัวซาเก้นนะครับไปตีกับตัวยากิเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็รอไป สาม ชั่วโมงนะนะครับ หลังจากรอเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยครับผมก็คือมันก็จะโชว์ผลตรงนี้ครับ ว่าเราชนะหรือแพ้นะครับ เราก็สามารถจะกดเก็บ reward ตรงนี้ได้นะครับอ่ะเราก็กดไปครับอ่าเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเคลมพอเคลมเสร็จแล้วครับตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นนะ ตรง reward ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ส่วนการที่เราจะตีได้อีกครั้งครับผมมันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ว่าอีกกี่ชั่วโมงนะครับ มันถึงจะตีได้อีกทีหนึ่งอย่างนี้ก็คืออีก สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ต่อตัว หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมส่วนสำคัญสุดท้ายกันดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะ อย่างแรกเลยผมทวนเรื่องกล่องก่อนนะครับ เอ่อในส่วนของตัวกล่องครับ กล่องอันใหม่ครับ มีชื่อว่า Sigma นะครับ ก็โอกาสที่จะเปิดได้ตัว Rare สามนะครับ อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Rare สี่ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Rare ห้า อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Rare หก อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือตัวกล่อง Sigma นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล่องอื่นๆครับ Alpha Beta นะครับผม Omega นะครับ เอ่อกล่อง Beta หมดไปแล้วนะ ห้าพัน กล่องนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับผม เอ๊ะผมคุ้นๆว่ามันมากกว่า ห้าพัน นะ ผมไปดูแป๊บหนึ่ง คู่นะฮะ อ่า หมื่นกล่อง อันนี้หมดไปแล้วนะครับ Alpha นะครับผม เหลืออีก พันหกร้อย นะครับ Omega ครับ เหลือประมาณ เอ่อ แปดพัน ไอ้แปด แปดร้อยนะครับ เพราะว่ากล่องมันพัน กล่องมันมีทั้งหมด สองพัน นะครับ เหลือแปดร้อยนะฮะ Sigma ครับ เพิ่งเปิดขายเมื่อวานนะครับผม เนื่องจากกล่อง Beta หมดใช่ไหมครับ เขาเริ่ม เพิ่งเริ่มเปิดขายนะครับ ก็คือเหลืออยู่ ประมาณ เกือบ หกพัน กว่านะ หกพัน กว่าได้นะครับ กล่องมีทั้งหมด เจ็ดพัน นะครับ โอเค ตอนนี้เราสามารถจะซื้อได้ทั้งหมด สี่ กล่องนะครับ เดี๋ยวไปดู rate กันแล้วกันครับ ตัวนี้สำคัญมากนะฮะ ในส่วนของตัว rate ครับผม ก็เอ่อสำหรับกล่อง ที่เป็นอัลฟานะครับผม มีทั้งหมด เอ่อจำนวนตามเมื่อกี้นะครับผม ตารางนี้เป็นตารางเก่านะนะครับ โอกาสเปิดได้ rare หนึ่งนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสเปิดได้มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดตัวนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อ rare มันต่ำนะครับ กล่อง Beta ครับ อันนี้หมดไปแล้วนะครับผม อ่า เรามาดูกล่องโอเมก้ากันแล้วกันนะครับ กล่องโอเมก้าครับ โอกาสเปิดได้ rare ห้าสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ rare หก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ rare สี่ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่คือกล่องโอเมก้านะฮะ กล่องซิกมานะครับผม ก็ตามนี้เลยนะฮะ ผม ผมค่อนข้างเชียร์ให้เปิดกล่องซิกมามากกว่านะ ผมว่ามันคุ้มกว่า เพราะว่าโอกาส rare หนึ่งเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย rare สองเนี่ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่เราจะเปิดได้ rare เนี่ย หนึ่งกับสองเนี่ยถือว่าน้อยมากครับ เปิดได้ rare สาม สี่ ห้า ขึ้นไปเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ตีคุ้มแล้วนะฮะ ส่วนสำคัญครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ เอ่อ ฮีโร่หนึ่งตัวครับ ตีได้ทั้งหมดกี่รอบนะครับ แล้วก็ตีเลเวลไหนนะครับผม ได้บ้างนะฮะ โอเคนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าเรามี rare หนึ่งนะ เราจะตีฮีโร่เลเวลหนึ่งครับ ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ รอบนะครับผม ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ รอบนะครับ เอ่อ สูงสุดต่อรอบครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งครั้งต่อรอบนะครับผม ถ้าเราได้ rare หกนะ เราตีได้เนี่ยวันหนึ่งหกรอบเลยนะ หกรอบเลยนะครับ แล้วก็ตีได้ทั้งหมด ห้าร้อย ครั้งนะฮะ จนกว่า เอ่อ ตัว Zagent ตัวนั้นมันจะแบบใช้งานไม่ได้ นะครับ ความหมายคือความคุ้มนะครับผม ความคุ้มที่เราจะเล่นนะฮะ ควรจะมี rare สี่เนี่ยขึ้นไปครับ rare สี่ขึ้นไป เราจะตีวันหนึ่งเนี่ยได้สี่รอบนะครับ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบนะครับ ถามว่าทำไมต้องสี่รอบด้วย มาดูรอบกันนะครับ อ่า ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือส่วนนี้ครับ สมมติว่าเรามีตัว rare สี่นะ rare สี่นะครับ ตีตัวเนี้ยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับ เลเวลหนึ่งนะ ตีสักเลเวลสูงหน่อยแล้วกัน สมมติว่าตีตัวนี้เลยนะครับ เลเวลสามเนี่ยนะครับ ตีสี่รอบร้อยหนึ่งแล้วนะครับ ตีได้สี่รอบเนี่ยร้อยหนึ่งแล้วนะครับผม ได้ร้อย Zagent ต่อวันนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งใช่นะครับ ถ้าเอา rare สี่ไปตีตัวนี้นะครับ เราจะได้ร้อย Zagent ต่อวันนะร้อย Zagent ต่อวันนะครับหนึ่ง Zagent ตอนหนึ่ง Zagent ตอนนี้นะครับผมเอ่อราคาถ้าดูล่าสุดจะอยู่ที่ประมาณประมาณหกบาทเจ็ดบาทมานี้นะฮะเราได้วันละเจ็ดร้อยนะถ้าตีที่ตัวนี้นะครับผมอันนี้ไม่ไม่รวมตอนเหรียญราคาที่มันแบบมันจะกลับมาขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเหรียญมันอยู่ประมาณนี้สมมติว่าเอ่อเราเปรียบเทียบกับการซื้อกล่องแล้วกันสมมติว่าเราซื้อกล่องซิกมาหกร้อยนะฮะมาตีเอ่อเปิดได้ rare สี่นะครับตีสี่ครั้งต่อวันได้วันละร้อยนะฮะหกวันก็คืนทุนและคืนทุนการเปิดกล่องแล้วนะครับไม่รวมว่าเอ่อหลังจากนั้นครับที่เราตีไปนะครับผมเราก็อาจจะได้แบบมากกว่านั้นนะครับยิ่งถ้าเราเปิดได้ rare หกฮะสมมติว่าเราเปิดได้ rare หกอ่า rare หกตีได้หกครั้งนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเปิด rare หกตีหกครั้งครับตีที่นี่เลยฮะสี่เอ่อสี่สิบแปดจุดหกนะครับผมตีเป็นห้าสิบแล้วกันนะครับปัดขึ้นเป็นห้าสิบ ห้าสิบคูณหกครับวันละสามร้อยนะเปิดกล่องซิกมาครับหกร้อย สองวันคืนทุนนะฮะตัวนี้นะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็หลักๆก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวผมเปิดช้าๆนะครับผมเผื่อใครที่จะแคปไว้นะฮะอันแรกเลยครับคือ rate นะครับผมในกล่องซิกมานะครับผมอ่าแคปไว้ได้นะฮะส่วนที่สองครับคือ rate ในกล่องอื่นๆนะครับอ่าส่วนที่สามครับก็คือในส่วนของเอ่อจำนวนการตีครับแล้วก็การตีสูงสุดนะครับอ่า rare หนึ่งตีได้กี่วันเออกี่ครั้งต่อวันนะครับ rare หกตีได้กี่ครั้งต่อวันนะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายครับ อาร์ โอ ไอ ฮะ return นะครับว่า rare หนึ่งตียากิเลเวลหนึ่งเนี่ยได้กี่ Zagent นะครับ rare หกนะครับตียากิเลเวลสูงสุดเลยเลเวลสี่เลยได้กี่ Zagent นะครับผมนี่นะครับวันละเก้ากับวันละเก้าสิบเจ็ดนี่ต่างกันมากนะต่างกันมากมากเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับสำหรับเกม Zagent นะครับผมเกม Zagent นะ ในส่วนของผมเองนะครับเอ่อหลอด G นะครับผมแล้วก็ช่อง Gow Factory นะครับผมเราไม่แนะนำการลงทุนนะครับ เราแนะนำการเติมกาวนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับเติมกาวอย่างมีสตินะครับผมเข้าเป็นออกเป็นนะฮะในส่วนของตัวเกม To Earn ตัวนี้นะครับ เพราะว่าความเสี่ยงค่อนข้างจะสูงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนครับดู your own research นะครับ ออกเท่าที่ออกไหวแล้วก็เอ่อลงทุนเท่าที่เราสามารถจะเสียได้ทั้งหมดนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคลิปนะครับผมถ้าท่านใดชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม